You take me back and show me you're the only one. Really the way you got me, I've got to run. You're still alive, I'm never gonna take your feeling which.
สวัสดีท่านด้วยนะครับ หรือแป๊ะคนใหม่วัดสวัสดีเองนะฮะ ตอนนี้กับผมนะฮะในรายการ Creeper คุงทีวีเกมกับผมในบรอสเองนะครับนะวันนี้นะฮะเราออกจาก X-Shot และ Tail Runner เข้าสู่เกม Minecraft นะฮะ กับเซิร์ฟเวอร์ ทรี Star Story สอง นะฮะนะอาจผิดอาจถูกต้องขออภัยนะครับนะอ่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับนี่สดเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ spawn แล้วก็นี่เป็น texture pack อะไรสักอย่างซึ่งผมโหลดมานะฮะเออเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ เซิร์ฟนี้นะครับค่อนข้างที่บอกว่ามีระบบที่โอเคพอสมควรนะฮะ อ่าเราออกจาก spawn พวกก็จะเจอกับป้าย warp นะฮะซึ่งจะเป็นที่ warp ไปต่างๆแต่เราอย่าเพิ่งสนใจนะครับ เรามาตรงนี้ดีกว่านะฮะทางซ้ายมือจะเป็นเอ่อร้านค้าเราสามารถตั้งขายของได้นะฮะโดยคลิกขวาที่ป้ายนะฮะเพื่อซื้อของนะฮะแต่ถ้าแต่ถ้าอยากขายเองนะฮะก็มีบอกไว้อยู่นะฮะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ชุดต่อไป อ่าตรงนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมานะฮะนะของฟรีครับใครๆก็ชอบนะฮะผมก็ชอบนะแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะโอเค อ่าจะมีไม้ฟรีนะฮะคุณเอามาก่อนแล้วกันชุดเกราะนะฮะชุดเกราะผมก็ใกล้พังแล้วใส่หน่อยแล้วกัน อืมของฟรีนะ ของฟรีฟรีใครๆก็ชอบ <laughs> นะฮะเออแล้วก็อาวุธล่ะโอเค อาวุธเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ อุปกรณ์เริ่มต้นเมล็ดผักอ่าอ่าต่อไปเลยดีกว่าฮะจุดต่อไปนะเราข้าม อ่ะอย่าเพิ่งข้ามดีกว่ามาตรงนี้นะจุดนี้เป็นจุดซื้อกล่องนะครับก็กล่องนั้นก็จะสุ่มหัวนะฮะซึ่งผมใส่อยู่นี่ไงนะฮะ อ่าซึ่งหัวในเกมนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆนะฮะซึ่งหัวผมก็จะเป็นหัวกากๆนะฮะโอเคช่วงไม่มีอะไรทำอะไรได้วะ ตรงนี้ก็จะเป็น โดนัทนะครับหรือง่ายๆก็คือ จุด เติมนะฮะแล้วก็มีระบบคำสั่งต่างๆนะสำหรับคนที่สนับสนุนเว็บนะครับซึ่งเราไม่สนใจนะครับเพราะว่าเราจนนะครับ <laughs> คือการเล่นฟรีง่ายๆเลย นะฮะก็ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่ลานประมูลฮะสร้างใหม่นะครับซึ่ง แอดมินกำลังจะเอ่อกำลังสร้างนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น dungeon นะครับซึ่งทางเซิร์ฟได้ทำการสร้างนะฮะแต่ก็ยังไม่ยังไม่เปิดมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะคอม lag นิดหน่อยต้องขออภัยนะครับลึกมากนะฮะแล้วเราก็จะเจอกับลูกกรงว่าแล้วยังไม่เปิดนะฮะ แต่มีป้ายพร้อมใช้งานอยู่แล้วตรงนั้นนะฮะ อืม โอเคแล้วเรากลับไปดีกว่านะ spawn นะ S P A W N นะครับ อ่าเราไปทางขวาบ้างนะฮะทางขวาก็จะเป็น สถานที่นะครับแนะนำนะทีมงานนะฮะแอดมินนั่นเองง่ายๆเลย นะฮะก็ โอเคต่อเลยดีกว่านะฮะจะได้รีบๆทำนะฮะ ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เขียนว่า เอ็น พี ซี เฉยๆซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ เพราะว่ายังแลกอะไรไม่ได้นะฮะ จุดต่อไปเป็นจุด shop นะครับ หรือที่ซื้อขายนะฮะ ซึ่งกว่าจะไปเราต้องแวะตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยปีนรั้วออกไป นะฮะ จุด enchant นะครับ อ่า ในการ enchant ก็อย่าลืมเอาแร่ lapis มานะฮะ ใน ใน หนึ่งจุดแปด นะครับ โอเค แล้วก็ที่ซ่อมของนะ เราเข็นแล้วก็ข้ามแบบอินดี้อินดี้นิดหน่อยนะ ตอนนี้เป็น ส่วนขายพวกผักผลไม้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้ ไม่ค่อยรองรับสักเท่าไหร่นะฮะ นะ เราสังเกตได้จากที่ นะครับ ราคาผักที่ค่อนข้างที่บอกว่าต่ำเตี้ยเรียดินมากนะฮะ พูดจริงนะฮะ นะ เพราะฉะนั้น การจะฟาร์มนะฮะ ทำให้คุณแบบรวยๆแบบทางลัดในการทำฟาร์มมันก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด protect นะฮะ ก็ protect ราคาค่อนข้างที่จะบอกว่าแพงนะครับ เนื่องจากว่าเงินหายากนะเซิร์ฟนี้ เพราะหายากมันเลยสนุกนะฮะ ไปอีกแบบนะครับ อ่า เซิร์ฟนี้ไม่มีระบบ quest นะ มีโปร ถาดนะครับ สิบคูณสิบ แต่ที่เอ่อมันดีก็คือว่าความสูงกับ เอ่อระดับข้างล่างนี่มันต่ำเออมันไม่จำกัดนะฮะ หรือ infinity นั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากถ้าคนจะสร้างบ้านแบบเป็นตึกนะครับ อ่า ไอ lapis นี่แม่งราคาพันแพงกว่าพันกว่า แต่ก็ ดีนะ ดีกว่าไอ้โพถ่านนะฮะ สามก้อนมารวมกันนะครับ เอาไปเอามาเนี่ยมันต้องใช้โพถ่านเก้าก้อนเลยละกันนะฮะ ถึงจะมีขนาดเอ่อเท่ากับ โพ lapis นะครับนะเป็นอะไรที่แบบ นะฮะสิบ สี่หมื่นห้ากับหมื่นหกนี่ผมว่าตอนแรกๆนั้นเก็บสักห้าพันก่อนแล้วก็ให้ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดซื้อขายนะ เราก็ไม่ค่อยมีกระตังนะฮะ เราจนนะครับ อ่า เพราะว่าของมันโคตรแพงนะ ดูนะ diamond สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ แพงมาก นะฮะ บอกได้คำเดียวนะครับว่าเซิร์ฟนี้ขูดรีดประชาชน <laughs> ก็จะโดนเด้งหรือเปล่าวะ จุดต่อไปนะครับ พิมพ์คำว่า สาม เอส นะฮะ หรือ ทรี star นะ ชื่อย่อเลยเนี่ย จุดต่อไปก็คือจุดหาสตังค์นะฮะ สำหรับเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะว่า แบบเป็นช่องเป็นช่องเลยนะฮะ เราก็จะเขียนแบบ บุคคลมากๆหลายตานะฮะ มาตรงนี้นะ เสียงไม่ค่อยได้ยินต้องขออภัย อ่า เดี๋ยวขอ เฮ้ หามาหน่อย กำลังถ่าย กำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> นะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ รู้สึกว่าจะขยันเกินไปนะฮะ อ่า นะครับ แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ มอนหนึ่งตัวเท่ากับสิบบาทนะฮะ ซึ่งไวกว่าแน่นอนนะฮะสำหรับการปลูกผักนะฮะ เอาละฮะ ต่อไปจุดต่อไปนะครับ ไหนวะ เป็นส่วนของ พี วี พี นั่นเองนะฮะ พี วี พี นี่ค่อนข้างจะบอกว่าสวยนะฮะสำหรับลานประลอง พี วี พี ของเซิร์ฟนี้นะฮะ อ่า เนื่องจากว่า ใช้ texture pack นะครับ มันก็เลยสวยกว่าเดิมนะครับ การดีไซน์ค่อนข้างจะแบบว่าหรูหราฟุ้งฟ้านะฮะ เดี๋ยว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 หยุด stop คือแบบว่าทุบได้ไหมอะ โอ้ทุบไม่ได้โอเค <laughs> ตรงนี้มีอะไร ตรงนู้นก็ เป็นทาวเวลนะฮะ ก็ไม่อยากขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าขึ้นไปก็ไม่มีอะไรนะฮะ อ่า แบบว่าเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ สีนี่ อืม ส่วนนี้เป็นส่วนเมืองบาดาลเหรอเนี่ย <laughs> นะครับ โอเค จุดต่อไปดีกว่านะฮะ กับกิจกรรมนะครับ ส่วนของกิจกรรมเลยนะฮะ อ่า กิจกรรมนรกแตกนั่นเองนะฮะ สำหรับนี้นะก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เป็นเพราะว่า นี่ก็คือ แบบว่า เลือกหนึ่งปุ่มแล้วกดนี่ผมเล่น เล่นจนเบื่อนะฮะ เล่นจนเบื่อแล้วว่า ถ้าสมมติว่าคุณกดผิดนะ เช่นกดตรงนี้นะ นะคุณตายเลย <laughs> คุณตายเลยบ้า ก็นะฮะสำหรับคนที่ยังติดตามก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกับเซิร์ฟนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อ ไอ พี Server อยู่ข้างล่างนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ see you again นะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย